พี่น้องกะนะครับ มาหอดยามเช้านะครับ อยู่ นะครับสายอีสานตอนล่างคือเก่าแหละครับรอบก่อนก็ไปอุบลนะครับรอบนี้มาศรีสะเกษนะครับ สามเครื่องคือเก่านะครับสามเครื่องสามสีนะครับ แดงเขียวส้มนะครับ ขุนหาญสอง แล้วก็ภูสิงห์หนึ่งนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับ ยันม่าอย่างสี่สิบเก้านะครับ สั่งไว้เป็นเดือนแล้วเด้พี่น้องเด้อนี่ เปิ้นว่าสั่งเที่ยวๆเด้อนี่ นะครับ แล้วก็นะครับยังบ่ทันเบิดดอกครับ สายสุรินทร์ศรีสะเกษก็ พยายามส่งให้เร็วที่สุดแล้วครับพี่น้อง สุรินทร์ก็เหลือสังขะนะครับหลายตัวอยู่ แล้วก็กันทะลักนะครับกันทะลัก ศรีสะเกษบ่กันทะลักนะครับ กันทรลักบ่เขาเอิ้น <laughs> นั่นแหละ
อันนี้ขุนหาญตัว
อันนี้ขุนหาญ ครับรอบนี้ขุนหาญสอง ภูสิงห์หนึ่ง ครับมืออื่นนะครับสวยๆแน่ก็ที่ไปติดขีบนะครับอยู่ที่อำเภอแวงใหญ่นะครับจังหวัดขอนแก่นอีกนะครับ เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม เป็น คีบอ้อยนะครับ มันนี้ก็สิน่าจะติดนะครับ ช่วงแล้วน่าจะบ่ายสองบ่ายสามนะครับน่าจะแล้วอยู่โอ้ยาผูตัวนี้นะ
นี่ล่ะตัวยาวตัวเนาะ
มันคือยาวกับยังเนี่ยเด้ ใช่ดู
ใส่ทั้งหนอกด้วยล่ะ
โอ้สังนอกเนาะ นะครับพี่น้องก็คอยติดตามเบิ้งนะพี่น้องไล่ลงเบิ้งคลิปนะครับมีเบิ้งทุกมือนะครับเขาออกทุกมืออยู่แล้วนะครับ นะครับขั้นแรกของรอบกะเรียบร้อยนะครับผม เป็นยันมานะครับสี่สิบเก้าแรงนะพี่น้องตัวนี้นะครับ นะครับ เป็นคันที่สาม นะครับของหมู่บ้านนะครับผม คันที่สามคันที่สี่พี่น้องผมจำบ่ได้นะครับมันหลายคันเสร็จจากนี้ก็จะไปบ้านบ้านกันท้อมต่อเลยนะครับบ้านกันท้อมน่าจะหลายคันแล้วนะครับ เป็นหาสิบแรงนะครับ กันท้อมนะครับขุนหาญพี่น้อง ยกสูงนะครับผม ยันมานะครับตัวนี้เด้อนะครับ ครับ control นะครับผม ก็บอก control ไปดันนะครับขึ้นปกตินะครับ ฮะ พายักฝืน โทรไปสั่งติเฮ้ยยังไง อีกรอบนึงกันบ่ ผมบ่น่าจะได้เบิ่งครับต้องส่งมาเอา เอาเอาไว้บัดที่นี่ ลบเอาไปหน้าบ้านก็ได้ นะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นหกหูคือเก่าแหละพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเปรียบเทียบอู่ไพฑูรย์นะครับกะส่วนมากกะมีหมู่บ้านละ สามสี่คันเป็นต้นไปนะครับแถว ศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับผม บางหมู่บ้านจังบ้านกันท้อมที่สิไปนะครับ บ้านกันท้อมน่ะสิบเครื่องขึ้นนะครับผม ขุนหาญนะครับ กันทอมนะครับห่างกันประมาณเจ็ดโลนะครับ ส่งที่อยู่ไปเด้อส่งที่อยู่ไปเลยเดี๋ยวให้เขาออกมาส่งมานี่แหละ ทีละเบียดพี่ นะครับ เรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับผม ยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับผม นะครับสวยงามนะครับผม กระบอก control นะครับผม ไม่หมดทุกอย่างนะครับผมบ่ไม่แต่คนเห็ดแหละพี่น้อง นะครับ นะครับทีมผลิตทีมติดตั้งตั้งหากนะพี่น้องพี่น้องถึงจะได้ใส่ของเร็วนะครับ รอบนี้ก็สามเสร็จไปหนึ่งนะครับเหลืออีกสองนะครับบ่ไกลกันดอกนะครับ ตัวกอกับกอง่ายครับหกหูนะครับเรื่องนี้นะครับตัวกออายุประมาณเคียงเข่าเขานะครับผม ตัวนี้ แต่ถ้ามันนั่นเขาก็ซุบเขาอีกนะแต่ว่าซ้ำนี่แหละกำลังพอดีนะครับ ยันม่านะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับคีบตากยกไถ กระบะปลูกนะครับ อีกจังน้อยก็สิเฮ็ดไอ้พวกกันถ้ามีเวลาก็สิเฮ็ด ไอ้พวกสลิปเปอร์ว่านะครับไว้นะครับหนาอูน้ำจาก เล็กจักน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันบ่ว่างนะครับต้องเป็นช่วงหน้าแล้ง ช่วงเดือนห้าเดือนหก เดือนสี่ไปแล้วครับมันสีว่างๆไงจักน้อยนะครับ เอาพี่น้องเนาะจะไปพอกันคันที่สองเลยนะครับอยู่ที่บ้านกันทรอมนะครับผม กันทรอม ขุนหาญนะครับศรีสะเกษพี่น้อง